ค่ะคุณผู้ชมมาช่วง Talk of the Town ของ Divas Cafe อันนี้ตอบสนอง need แขก
อย่างสูงสุด
เป็นอย่างยิ่ง
อย่างสูงสุด <laughs> คือมันเป็นความสงสัยใคร่รู้ของแขก แล้วแขกก็เลยพยายามไปหาข้อมูลมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลยคิดว่าอยากเอามาคุยกับคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องข้าวเน่าค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เคยได้ยินเรื่องข้าวเน่ากันหรือเปล่าคะ
โอ้ยคุณค่ะไม่ไหวจะเคลียร์
ไม่ไหวจะคือแขกเนี่ยทีแรกไม่สนใจข่าวพวกนี้เลยนะพี่เบียร์ก็นึกว่าแบบ
ค่ะ
มันคือก็ตรวจสอบกันไปมีอะไรข้าวเสียหายแต่ทีนี้แบบพูดทุกคนพูดข้าวเน่าข้าวเน่ามันทำให้แขกตั้งคำถามว่านิยามของคำว่าข้าวเน่าคืออะไรไง
ค่ะ
อืม
แล้วคนก็เอาเรื่องข้าวเน่าไปโยงกับการ โครงการจำนำข้าว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแขกก็ฉุกคิดอีกว่า เรากินข้าวสาร ข้าวสารเน่าได้ด้วยเหรอพี่เบียร์
ก็นั่นดิ
อืม
คือข้าวเน่าเนี่ยคือข้าวสุกแล้วไงถึงจะเน่าได้
ค่ะถึงจะเน่าได้
ข้าวสารเนี่ยถ้าจะเสียหายก็คือข้าวออร์แกนิก
ค่ะ
คือข้าวที่ไม่มีปลอมไม่มีการพ่นยาเลยโดยสิ้นเชิงเนี่ยถ้าใครเคยซื้อข้าวออร์แกนิกมากินจะรู้ว่าถ้าไม่เก็บในตู้เย็นเนี่ยภายใน7วัน15วันมันจะป่น เพราะว่า มันจะเป็นธรรมชาติของข้าวที่มันจะโดนมอดกินแล้วสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวก็จะกลายเป็นมอดไปเองอะค่ะแล้วก็ต้อง
อืม
อืม
ทิ้งไปทั้งหมดอันนี้คือราคาที่คนกินข้าวออร์แกนิกต้องจ่ายนั่นหมายความว่าคุณพร้อมจะทิ้งข้าวได้ทุกเมื่อแต่ทีนี้ถ้าคุณอยู่บ้านมีสมาชิกในครอบครัวแบบ6 7 8คนซื้อข้าวมาทีละ10กิโล20กิโลกินเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าคุณใช้ข้าวออร์แกนิกเนี่ยคือมันแพงมากแล้วก็อัตราที่จะเสียหายจากข้าวที่ไม่ได้รับการพ่นยากันแมลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะซื้อมา10กิโลทิ้ง5กิโลอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าข้าวเน่าเนี่ยมันไม่น่าจะมีไง
อืม ค่ะ
แล้วแขกก็พยายามไปอ่านข่าวนะคุณสู้ชิงแล้วก็แบบว่าแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกก็เลยไปโพสต์ใน Facebook ว่าใครช่วยมาอธิบายเรื่องข้าวว่าที่มาของการปล่อยข่าวเรื่องข้าวเน่าเนี่ยมาจากไหนอ่ะก็เลยมีคนเขียนมาบอกว่าคือมันอย่างนี้เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนสื่อไทยลงข่าวว่า FDA ของอเมริกาสั่งกักข้าวที่นำเข้าจากประเทศไทยที่ท่าเรือทุกแห่งเพื่อทำการตรวจอย่างละเอียดหลังจากทราบข่าวว่าข้าวในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลไทยเน่า คือข่าวอย่างนี้นะข้าวเน่าใส่สารเคมีมีมอดเชื้อราคือถ้ามีสามัญสำนึกหน่อยจะเห็นว่า3ประโยคเนี่ยขัดแย้งกันหมดเลย
ใช่
คือถ้าใส่สารเคมีจะไม่มีมอดและไม่มีเชื้อรา
หมอดอืม
งงค่ะ
แล้วถ้าใส่สารเคมีไม่มีมอดไม่มีเชื้อราแล้วจะไม่เน่าด้วยถ้า
อืม
ค่ะ
ข้าวเน่าเนี่ยคือข้าวออร์แกนิกไง ข้าวไม่มีสารเคมีอ่ะอันนั้นน่ะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเน่าสูงแต่ข่าวก็ตีกระพือไปกันใหญ่เลยนะคะอย่างในของเนชั่นเนี่ยของคมบล็อกโอเคเนชั่นนะคะ
ค่ะ
ก็ไปขึ้นเลยบอกว่า ข้าวเน่าไทยดังไกลไปทั่วโลกกินอย่างไรให้ปลอดภัยในภาวะที่ข้าวเน่าเต็มตลาด
โอ้โห
ค่ะ คือช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวเต็มบนอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยค่ะ
คือ ข่าวยังไม่ได้รับการพิสูจน์เลยนะคะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงไปแล้วข้าวเน่า
ค่ะ
ใช
เต็มต่ลาดคือใครรู้สึกว่าการเสนอข่าวแบบนี้มันไร้ความรับผิดชอบดูความไร้ความรับผิดชอบของสื่อไทยยังไงต่อไป ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าพอเข้าไปตรวจสอบในเว็บของ FDA ของอเมริกา
ค่ะ
คนก็แบบว่าจริงหรือเปล่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ FDA
ทันใดนั้น
ไม่มีการระบุเรื่องการกักข้าวไทยแต่ระบุว่าในวันที่ 1 พฤษภาคมข้าวบาสมาติของอินเดียมีปัญหาเรื่องนกหนูและแมลง
ค่ะ
วันที่ 28 พฤษภาคม FDA ให้จับตาดูผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวซึ่งไม่ใช่ข้าว
ค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวเช่น rice cracker เหมือนข้าวตังอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะเขาเจอขี้หนูใน rice cracker แต่ไม่ใช่เจอแต่ของไทยนะคะ
ค่ะ
ทั้งไทยจีนฮ่องกงฟิลิปปินส์นะคะแล้วเราก็มีเอกสารมาตามนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่คือเอกสารของ FDA ของสหรัฐอเมริกาที่พูดถึงว่าไม่ได้กักนะคะแต่ให้จับตาดู
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี่ก็มีอันนี้คือของไทยก็เป็นพวกวุ้นเส้น
คือเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันเขาก็ต้องออกมาอธิบายเหมือนกันใช่
ที่
อืม
ไหมคะ
ก็มีพวกวุ้นเส้นพวกแป้งข้าวเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีของฟิลิปปินส์ยาวเหยียดเลยนะคะดูของจีนนะคะมีประมาณ 8หน้า
ค่ะ
<laughs> แต่สื่อไทยไปไกลมากแล้วข้าวไทยเต็มตลาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าข้าวไทยโดนกักจริงข่าวคงจะใหญ่และเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้เพราะว่าเวลา FDA กักสินค้าไว้ตรวจสอบเขาจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์จนถึง3เดือนลองนึกถึงความเป็นจริงนะคะว่าข้าวไทยส่งไปอเมริกานี่กี่ตันต้องหากี่โกดังแล้วเจ้าหน้าที่รัฐอเมริกาเจ้าหน้าที่ในอเมริกามันพอสักที่ไหนที่จะไปตรวจข้าวเป็นหลายหลายพันหลายร้อยตันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสื่อไทยก็เขียนข่าวนี้อย่างมั่วๆมั่วยังไงมั่วไปกันใหญ่มากนะคะใครก็ไปเจอข่าวนี้อีกตามรอยข้าวเน่าเข้าปากคนไทย
โอ้โห กินไปกี่คำแล้วเนี่ยพวกเรา
กินข้าวค้างสต็อกรัฐบาลไทยเสี่ยงมะเร็งคือเอาเรื่องข้าวค้างสต็อกก่อนนะพี่เบียร์
เดี๋ยวนะ
ฮะ
คือดิฉันไม่เข้าใจเลยว่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกินข้าวค้างสต็อกเสี่ยงมะเร็ง คุณ คือเกิดอะไรขึ้นกับคนไทยคะ
น่าจับคนพวกนี้ไปเข้าคอร์สเขียนภาษาไทยใหม่ไหมพี่เบียร์
อืม
คือแขกว่าควรจะจับไปเขียนภาษาไทยใหม่ตั้งแต่อะไรนะข้าวมีสารเคมีเต็มไปด้วยมอดเชื้อรา
ค่ะ ที่มันช่างขัดแย้งกันทุกคำ
<laughs> และก็ข้าวเน่าซึ่งมันช่างขัดแย้งกันไปซะทุกคำ
ค่ะ
ข่าวนี้นะคะตีพิมพ์ในวันที่ 11 มีนาคม 2513 เขียนโดยนะคะอิสระนิวส์หมวดเวทีทัศน์
ค่ะ
คือสำนักข่าวอิสระเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นอิสระจากรัฐจากทุนเขาถึงมาตั้งองค์กรข่าวที่ไม่สังกัดเหมือนกับว่าฉันเป็นสำนักข่าวอิสระฉันจะไม่ถูกแบบครอบงำโดยนายทุนหรือนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ดูคุณภาพข่าวบอกว่านายแพทย์บรรจบ
ค่ะ อืม
เราจำชื่อนี้ได้นะเราเคยพูดถึงเขาแล้วมาครั้งหนึ่งชุนหสวัสดิกุลผู้อำนวยการศูนย์ธรรมชาติบำบัดบรรวีชำแหละเส้นทางการ ชำแหละเส้นทางข้าวค้างสต็อกโครงการรับจำนำเน่าผ่าน Facebook นะคะบรรจบ ห่วงคนไทยกินข้าวขึ้นราเสี่ยงโรคมะเร็ง คือแขกอยากให้ตรวจสอบบทความนี้มากนะคะว่าเป็นบทความที่เขียนขึ้นมาโดยไร้ความรับผิดชอบอย่างสิ้นเชิง
คุณดิฉันจะเป็นลมดิฉันอ่านแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอรู้ไหมเมื่อวานนี้ผมไปออกกำลังกายแล้วก็ชวนเพื่อนๆไปกินข้าวที่ร้านแห่งหนึ่งพอเขาเอาข้าวมาเสิร์ฟเปิดฝาหม้อออกมาผมได้กลิ่นเหม็นตลบไปหมด คุณแขก มันมีด้วยเหรอเหตุการณ์อย่างเงี้ยดิฉันถามจริงๆเหอะ
มันเกิดขึ้นได้จริงไหมคะ
ลองดูนะมันเกิดขึ้นได้จริงไหมหนึ่งกินข้าวที่ร้านแห่งหนึ่งไม่ระบุชื่อพอ
อืม
ค่ะ
เขาเอาข้าวมาสอบเปิดฝาหม้อออกมาได้กลิ่นเหม็นตลบผมรีบขอไปดูว่าร้านนี้เขาเอาข้าวจากที่ไหนมาหุงให้ลูกค้ากินพอไปดูเห็นตามตาจริงๆด้วยเป็นข้าวถุงที่ขายถูกๆของรัฐบาลนั่นเองผมนึกได้ทันทีกลิ่นนี้เป็นกลิ่นเชื้อรานั่นเองผมรีบบอกเพื่อนๆว่าพากันกลับไปกินข้าวที่บ้านดีกว่า พี่เบียร์เราเป็นนักสืบกันเถอะ
อ่ะโอเคนะเรามาตั้งต้นสืบกันทีละประโยคเลยนะ
ตั้งต้นสืบทีละประโยคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เปิดมากลิ่นเหม็นตลบ
ค่ะ
พอกลิ่นเหม็นตลบแล้วจะต้องขอไปดูว่าข้าวจากไหนที่หุงให้ลูกค้ากิน ขอโทษนะคะคุณผู้ชม จากประสบการณ์เปิดร้านอาหารเนี่ยเราคงไม่ซื้อข้าวของรัฐบาลถุงแค่นี้มาหุงขายในร้านนะคะ
ค่ะ ถูก
ข้าวที่จะเอามาขายในร้านอาหารจะต้องเป็นกระสอบ
เป็นกระสอบค่ะ
ถูกค่ะ
คือมันจะต้องหุงกันวันละกี่กิโลคะถึงจะเอาพอเพราะฉะนั้นมันไม่มีวันจะซื้อข้าวของรัฐบาลแล้วถ้าเอาข้าวถุงของรัฐบาลมาหุงให้ลูกค้ากินจริงแล้วถ้าข้าวมันเน่าจริงข้าวมันเหม็นจริงร้านนี้คงเจ๊งก่อนที่คุณจะได้ไปกินนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
นะคะคืออันนี้มันเป็น common sense มากแล้วเข้าไปดูที่ไหนอย่างไรจึงเห็นตำตาแล้วเข้าไปสอบถามใครหรือยังว่าข้าวแล้วทำไมไม่ถ่ายรูปข้าวนั้นมา
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นแขกนะคะถ้าเห็นข้าวไม่มีคุณภาพมาหุงให้ลูกค้าจริงใครจะต้องถ่ายรูปข้าวนั้นมาถ่ายรูปร้านอาหารแล้วใครจะต้องฟ้องไปที่ไหนคะพี่เบียร์ ฟ้องอย.กับสคบใช่ไหมคะไม่ใช่ฟ้องกระทรวงพาณิชย์ที่รับจำนำข้าวเพราะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเส้นทางข้าวกว่าจะมาถึงร้านอาหารเนี่ยมันไปที่ไหนข้าวบูดหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกลิ่นรู้ได้ยังไงว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นเชื้อราคุณเอาเครื่องมือเทอร์โมมิเตอร์อะไรไปวัด
ก็นี่ไงคุณแขกเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเขาค้าข้าวมา30กว่าปีเขาแบบรู้กลิ่นเนี้ยมันใช่เลย
คุณเป็นข้อสันนิษฐานล้วนๆค่ะ แต่เขาเจ๊งนะเขาบอกว่าผมค้าข้าวมา30กว่าปีทำไมผมจะไม่รู้กลิ่นเชื้อราในข้าวหลอกคนอื่นได้แต่หลอกผมไม่ได้หรอกแปลว่า
อ่า
สมัยคุณเป็นพ่อค้าข้าวคุณค้าข้าวขึ้นราเหรอคุณถึงรู้อ่ะ
ก็นั่นน่ะดิ
ข้าวที่คุณขายอะดิขึ้นรา
ค่ะ
ที่แท้ผู้รักสุขภาพรายนี้เป็นเจ้าของกิจการค้าข้าวบริษัทเขาเคยส่งออกข้าวให้ต่างประเทศปีละไม่น้อย น่าจะบอกชื่อนามสกุลนะว่าเป็นเจ้าของบริษัทไหน
ถูกต้อง
ค่ะ
คืออันนี้มันเป็นการเขียนโดยไม่มีความรับผิดชอบ
ในบทความมันไม่มีการใช่มันไม่มีการพูดถึงหรือว่าระบุชื่อหรืออะไรใดๆก็เลยก็ตามเป็นบทสนทนาเฉย
แล้ว ก็ไปหาบทสรุปเลยบอกว่าคุณหมอครับพูดก็พูดเถอะปีนี้สถานการณ์ร้ายแรงที่สุดตั้งแต่ผมทำการค้ามาเพราะนโยบายจำนำข้าวของรัฐบาลนี่แหละกิจการค้าข้าวขาดทุนป่นปี้หมอรู้ไหมครับเมื่อปีที่แล้วบริษัทผมจำใจต้องไปประมูลข้าวเพื่อส่งไปนอกพอประมูลได้ต้องจ่ายเงินสดๆให้รัฐบาลโดยเรายังไม่เห็นสินค้าอ๋อค้าขายแบบนี้นี่เองถึงได้เจ๊งไงคะ
ไม่มีเหรอคนวางเงินโดยไม่เห็นสินค้าสมัยนี้มีเหรอคะ
มีเหรอ พี่เบียร์ ถ้าเขาเป็นพ่อค้าข้าวค้าข้าวมา30 ปีเขาจะโง่ไปเอาเงินไปวางโดยไม่เห็นสินค้าเหรอคะอันนี้คือ
เป็นไปไม่ได้ดิฉันจะบอก
ๆค่ะ
ใช้สามัญสำนึกในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อความนะคะ
ให้
เขาให้ไปเอาสินค้าจากโกดังที่นครสวรรค์บ้างจังหวัดนั้นบ้างพอเปิดโกดังออกมาแทบจะล้มทั้งยืนเป็นข้าวขึ้นราทั้งนั้นเพราะรัฐบาลบอกว่ารับสินค้าตามสภาพที่เขาว่าคือขึ้นราเป็นอันว่าขาดทุนป่นปี้ 5,000 ตันที่ประมูลนั้นส่งออกไม่ได้ต้องหาทางไปขายอย่างอื่น คือหนึ่งนะคะข้อความนี้ปรักปรำรัฐบาลถ้าจะปรักปรำถ้าจะกล่าวหารัฐบาลพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณต้องบอกว่าคุณต้องมีตัวมีตนว่าบริษัทคุณชื่อบริษัทอะไร
ค่ะ ต้องมีตัวมีตนนะ ค่ะ
ค่ะ
คุณไปประมูลเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรคุณประมูลไปกี่ตันข้าวที่บอกว่าขึ้นรานั้นขึ้นราอย่างไรทีนี้ความเป็นไปได้ของข้าวที่
ค่ะ
จะขึ้นราไม่ได้นะคะดูบทความเคลียร์ทุกข้อกล่าวหาอธิบดีกรมวิชาการเกษตรมั่นใจข้าวไทยไร้สารตกค้างเขาบอกว่าปี 2532 ไทยลงนามในพิธีสารมอนทรีออลว่าด้วยสารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนโดยเกี่ยวกับสารเคมีที่จะใช้ในการเอามารมข้าวอันนี้ในลักษณะของการรมข้าวสารนะคะแล้วไม่ให้มีสารปนเปื้อนตกค้างแล้วไทยไม่เคยมีปัญหาเรื่องสารตกค้างที่อยู่ในข้าวสาร
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนการดูแลข้าวเปลือกนะคะแขกอยากให้ไปดูบทความคำต่อคำองค์การคลังสินค้าแจงปมข้าวเน่าในเว็บไซต์ของไทยพับลิก้านะคะในนี้เป็นตัวเลขที่คนละเรื่องกับในบทความของนายแพทย์บรรจบเลยคือบอกว่าในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปี 5556 เริ่มตั้งแต่ตุลา55พี่เบียร์เขาเพิ่งเริ่มตุลา55เองนะ
อืม
คนนี้มาเคลมว่าขาดทุนไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ค่ะ
อืม
นะคะคือมีปริมาณข้าว 8.5 ล้านตันจากที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ 10 ล้านตันได้ข้าวจากการสี 4.1 ล้านตันในคลังมีข้าวสารคลังเก็บข้าว 180 แห่งความจุ 3.7 ล้านตันนะคะแล้วก็ บอกอย่างละเอียดเลยว่าเก็บ โกดังไว้ที่ไหนบ้างนะคะแยกเป็นข้าวหอมมะลิซึ่งเป็นข้าวพรีเมียมเนี่ยมีความชื้นเท่าไหร่และการสูญเสียความชื้นต่อปีเสียไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
ในนี้ มีรายละเอียดเยอะมากอย่างเช่นเขาจะบอกอย่างนี้นะคะบอกว่า ในส่วนของข้าวสารนะคะเมื่อเก็บได้ปีกว่าๆจะเริ่มมีปัญหาเรื่องคุณภาพระยะการถดถอยของคุณภาพพ้นปีแรกเนี่ยจะมีความเสื่อมประมาณ 10% ปีที่ 2 15% และลดลงไปเรื่อยๆอย่างไรก็ตามรัฐบาลไม่เป็นผู้รับภาระในส่วนของข้าวเปลือกรัฐบาลรับภาระเฉพาะในส่วนของข้าวสารมีการหักลดน้ำหนัก เพราะเนื่องจากข้าวสารตามที่รับในเก็บคลังสินค้าจะมี ระดับของความชื้นเมล็ดข้าวอยู่ที่ 14% เก็บผ่านไป1ปีความชื้นจะเพิ่มไป 15% สำหรับรอบปี 5455ยังไม่มีปริมาณตัวเลขเน่าเสียโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะคะแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยปริมาณเน่าเสียของข้าวในคลังของรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ไม่เกิน 10% นะคะส่วนข้าวเนี่ย การเก็บบรรจุกระสอบและการเรียงกองซ้อนกันขึ้นไปข้อกำหนดเนี่ยจะไม่เกิน 30 กระสอบข้าวสารของรัฐบาลโดยปกติจะมีการล็อกปิดกุญแจจนกว่าจะมีการจ่ายส่งมอบให้กับผู้ซื้อแล้วจึงค่อยเปิดออกแล้วในทุกๆ2เดือนจะมีการเปิดออก1ครั้งเพื่อพ่นยาฆ่าแมลงค่ะพี่เบียร์เพื่อลงยาฆ่าแมลงแล้วลงยาฆ่าแมลงอย่างไรนะคะในรายละเอียดเนี่ยให้ไปดูเคลียร์ทุกข้อกล่าวหาอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเขา
ค่ะ
ค่ะ
มีชื่อยามาสารพัดยาซึ่งเราคงไม่เอาต้องอ่านในที่นี้นะคะถ้าอยากรู้ไปอ่านกันเอาเองแล้วก็ดูไปเลยว่าในรายละเอียดเนี่ยเขาลงยาวันที่เท่าไหร่ของเดือนจะลงในอัตรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วมีการวัดคุณภาพแล้วว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
แล้วลองคิดดูนะคะประเทศอย่างญี่ปุ่นประเทศอย่างอเมริกาที่มีความเข้มงวดมากต่อสิ่งที่เขาจะเอาเข้าปากประชาชนของเขาถ้าหากว่าข้าวไทย
ค่ะ
เน่าอย่างที่ว่ากันจริงๆถ้าข้าวไทยเป็นเชื้อรา
ค่ะเป็นเชื้อราอืม
มีสารตกค้างจริงๆเราไม่มีวันส่งข้าวออกไปยังประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นได้
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เลยแล้วถ้าหากข้าวที่ผู้บริโภคในประเทศมันเน่าอย่างที่คุณหมอบรรจบพูดนะคะบอกว่าอุดมไปด้วยอัลฟาท็อกซินจะเกิดให้ก่อมะเร็งตับมีข้าวหมุนเวียนข้าวขายไม่ออกเอาข้าวเน่ามาปนกับข้าวดีใส่ถุงบรรจุถุงขายในห้างสรรพสินค้าพี่เบียร์คะทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดผู้บริโภคเจอต้องไปแจ้งที่อย.นั่นแปลว่าบริษัทปลายทางเนี่ย
ค่ะ
ทำการหลอกลวงผู้บริโภค
ค่ะ
ค่ะ
อันนั้นหนึ่งประเด็นแต่อีกหนึ่งประเด็นพี่เบียร์มีเหรอพ่อค้าเขาอยากขายของแล้วเขาจะเอาของเน่าๆมาให้เรากิน
อืม
แล้วเขาก็เจ๊งในที่สุดเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวสารเป็นอะไรที่เราซื้อจากถุงในซูเปอร์มาร์เก็ตปุ๊บกลับบ้านเราหุงกินได้
นี่
ใช
เลย
ใช่ถูกต้อง
่
แล้วเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ด้วยปากด้วยตาของเราว่ามันมีเชื้อราไหมมันมีมอดมีแมลง
ค่ะ
แหมคุณค่ะดิฉัน
มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
กลับมาจากฝรั่งเศสดิฉันหุงข้าวกินเลยค่ะวันอาทิตย์แล้วดิฉันก็รู้สึกว่ามีความสุขจังเลยทำไมข้าวมัน
ค่ะ
อุ่นอร่อยหอมสะอาดอย่างนี้
หอมอร่อยขนาดนี้คือถ้าไม่มีเรื่องการจำนำข้าวก็อาจจะไม่มีการรีบกระโดดไปสรุปว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการจำนำข้าวแน่ๆก็คืออาจจะเป็นเรื่องปกติที่เราเจอแล้วก็ต้องโทรไปหาอย.
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้
แล้วเรื่องสารที่เขาใช้ในการดูแลรักษาข้าวแขกขอใช้ในคำว่าการดูแลรักษาข้าวนะคะเพราะว่าการค้าขายข้าวหลายหลายพันหลายหมื่นตันเนี่ยเราคงไม่สามารถทำให้เป็นข้าวออร์แกนิกที่จะหม้อจะกินได้ภายใน7วันนี่คือการทำข้าวเพื่อการค้าแต่ว่าเขาลงในพิธีสารมอนทรีออลตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
2532 ว่าเขาจะดูแลรักษาข้าวด้วยการใช้สารเคมีที่ถูกต้องและเป็นที่น่าเชื่อถือของนานาชาติอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีข้าวอะไรนะ คือขัดแย้งกันหมดข้าวเน่า
ค่ะ
ข้าวเน่าแสดงว่าคุณไม่ได้ลงยาสิอะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีข้าวไทยมียามากเกินไปอะถ้าข้าวไทย่มียามากเกินไปทำไมข้าวจึงเน่าคือสองข้อมูลนี้มันก็ขัดแย้งด้วยตัวของมันเองแล้วเพราะฉะนั้น
อ่าใช ค่ะ
เรื่องข้าวนะคะแขกไม่อยากจะโทษใครเลยนอกจากโทษการทำงานของสื่อที่ช่วยนะคะแล้วก็หวังผลทางการเมืองอย่างไม่มีความละอายใจเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
อืม